สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้มองเอ่อมีความหวังในการดีดตัวเชิงบวกนะคะ ตามการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ โดยสหรัฐตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีนะคะ หลังตัว Berkshire Hathaway นะคะ บริษัทของ Warren Buffett เนี่ยได้เข้าไปซื้อกิจการ Precision Castparts นะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนในอุตสาหกรรมการบินนะคะ ก็ได้เข้ามาช่วยกระตุ้นตัว sentiment การลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้ราคาหุ้นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่มีการ rebound ของ ราคาน้ำมันด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแรงหนุนเข้ามาช่วยทำให้มีการดีดตัวของตลาดหุ้นสหรัฐรวมไปถึง sentiment การลงทุนในภูมิภาคของเราเช้าวันนี้ด้วยนะคะ ส่วนปัจจัยภายในของบ้านเราเองเนี่ยมองยังไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการพิจารณาเรื่องการถอดยศอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยทางฝ่ายก็ยังเชื่อว่าไม่น่าที่จะเป็นประเด็นเพิ่มเติมต่อสถานการณ์ทางด้านการเมืองมากเท่าไหร่นะคะ เรายังคงให้น้ำหนักกับ ความคืบหน้าของการร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ภาพในเชิงเศรษฐกิจมหภาคมากกว่านะคะ น่าจะเป็นแรงกดดันหลักสำหรับตัวปัจจัยภายในของบ้านเรานะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยของเราได้ย่อตัวลงใกล้เคียงกับแนวรับนะคะที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด จุดที่เรามองไว้นะคะ แล้วก็มองว่าการ rebound ของราคาน้ำมันในวันนี้น่าจะมีส่วนช่วยกระตุ้นการดีดตัวของหุ้นพลังงาน ซึ่งมีน้ำหนักในตลาดบ้านเราค่อนข้างเยอะทำให้ ก็น่าจะเห็นการ rebound ของ SET Index ของเราในวันนี้ได้นะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนภาพของเทรนด์ที่เรามองไว้ที่มองว่า upside เนี่ยน่าจะค่อนข้างจำกัดนะคะ แนวต้านวันนี้นะคะก็ หนึ่งสี่สามห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ไปก่อนเทียบเท่ากับ Consensus พี อี ปี ห้าแปด ที่ประมาณ สิบห้า เท่านะคะ ถ้าเรามองว่ากรอบการดีดตัวค่อนข้างจำกัดการดีดตัวที่เกิดขึ้นเรายังมองว่าเป็นโอกาสในการทยอย take profit ออกไปนะคะสำหรับผู้ที่พลาดโอกาสในรอบก่อนหน้านี้นะคะหรือว่า ผู้ที่ซื้อเพื่อลุ้นการ rebound ได้นะคะตอนดีดตัวก็ ถือโอกาสในการ take profit ออกไปก่อนด้วยกรอบการปรับขึ้นที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ในระยะกลางเนี่ยเรามองว่าตลาดมีโอกาสยังยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปที่แถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะมองในเรื่องของการปรับลด ประมาณการของบริษัทจดทะเบียนเป็นสำคัญนะคะแล้วก็ภาพปัจจัยภายในที่ยังไม่ได้มีอะไรโดดเด่นในการผลักดันการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งของตลาดมากเท่าที่ควรนะคะหุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะ Mega เอ เอ วี ซี พี เอ็น ที ที เอ ยังถือรอทำกำไรอยู่นะคะ หุ้นครบเกณฑ์ Cash Balance หนึ่งตัวนะคะ Pico ตัวที่มีโอกาสติด Cash Balance จับตาดูนะคะ เอ เจ ดี แล้วก็ Wise นะคะหุ้นแม่ทุกตัวที่ติด Cash Balance เนี่ยหุ้นลูกติดตามไปด้วยนะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวานเราตัดขาดทุนตัว Group List ออกไปนะคะ แล้วก็ exit ตัว Mega ออกไปได้นะคะ ส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อนะคะ Demco กันกุล ที อาร์ ซี เอ เอ วี Siri Advance ที ที เอ ไอ วี แอล และ ซี พี เอ็น นะคะ หุ้น เอส พี แอล นะคะถือสถานะต่อสำหรับการ short sell ไทคอนแล้วก็ตัว บี บี แอล ค่ะปิดประชุมในส่วนของลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ